ชึบอ่ารีวิว test ลูกค้า test คัทเอาท์ดันไฟส่งก่อนส่ง ไปพิจิตรคันนี้เขาขอมาก็คือขอสายไฟยาวๆเพราะเขาจะไปใส่รถไถ นะครับอยู่กับอ่าไดตัวนิสสันร้อยห้าสิบ นะฮะโอเคมันก็จะมีปลั๊กไฟตัวผู้ตัวเมีย แค่ดึงของเก่าออกแล้วก็เสียบย้อนสายสีดำเส้นเล็กให้จับลงกาวนะครับ โอเคทีนี้ผมก็จะเดินเครื่อง ปึ๊บ นะนี่คือ standard นะนี่ปิดเอาไว้ อ่าล็อกแรกครับมันก็จะโดดขึ้นมาแล้วทั้งโวลต์ทั้งแอมป์จะกระดิกขึ้นมา อ่าสองอ่าขึ้นมาแล้ว อ่าสาม สี่มันตัด เพราะไดมันไม่มีแรงรับโหลดมันจะตัด เหมือนกับว่าเอ่อไม่ได้ใช้งานอะไรมันก็จะตัดไป ไม่ต้องกลัวกระแสเกิน ถ้าใช้แล้วมันถึงจะขึ้นถ้าไม่ใช้มันก็ไม่ขึ้นครับ ก็แนะนำว่า เวลาเราเลิกใช้งานเราปิดมัน เพราะว่ามันจะไม่กินกำลังเครื่อง ข้อสำคัญจะได้ประหยัดน้ำมัน นะครับโอเคเรียบร้อยเดี๋ยวเตรียมแพ็คส่งไปพิจิตรขอบพระคุณครับ